แต่ต้องเป็นผักของ สวนสุชาติวิเศษแสน ปลูกกลางทะเลทรายเนี่ย มันจะอร่อยนี่นะโอ้โห ไม่ธรรมดานะ ต้องดูดโอชารสมามากเลย นี่ ต้องดูดมาจากทางไกลนะ โอ้ทะลุโลกมาเลยนี่นะ ตั้งแต่ทำสวนผักกลางทะเลทรายอย่างนี้มาเนี่ย ไม่เคยมีออเดอร์รายเดียวมากถึงขนาดนี้มาก่อน อ๋อนี่เพิ่งบอมๆจ้ะ เดี๋ยวรายเดียว ตันหนึ่ง ต้องว่าเป็นตันนะ แล้วจะออเดอร์ผักอย่างนี้เรื่อยไปทุกวัน โอ้ชาวจีนเจ้าของร้านอาหารนี่เลยจ้ะ แล้วจากนี้ยังได้ เจอชาวบรูไน มาติดต่อให้เป็นที่ไปเป็นที่ปรึกษาการทำสวนผักอ๋อ จะจัดเตรียมสถานที่และลงทุนทุกอย่างให้ฟรี ทั้งหมดอีกด้วย ที่บรูไนมั้ง นี่นะจ๊ะ โอ้โห ตรงนั้นดินแดนพุทธเก่าเนอะลูกนะ ไปปลูกผักให้อร่อยเลย และอธิษฐานจิต ใคร กินผักให้ได้เข้าถึงธรรม กินผักแล้วรวย อย่างนี้เนาะ ต้องอย่างนี้ เราได้ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะโบลี่บูลีบูอะไรเนี่ยแถวๆนั้นเนี่ย
เคยได้ยินเรื่องนี้หรือไม่ เป็นเรื่องดีที่มีมานาน การเวลาทำให้เลื่อนไป ถึงเวลาต้องรื้อฟื้นใหม่ เมื่อคริสตศตวรรษที่ 6 ได้มีอาณาจักรบรูนี ซึ่งชาวจีนเรียกว่าปูนีที่เกาะบอร์เนียวอันยิ่งใหญ่
ในต้นไม้เหตุราชวงศ์สุงสำเภาจีนมุ่งไปเกาะนี้
บรูนีหรูหราและรุ่งเรือง มีพระราชาเป็นชาวพุทธ แต่งพระองค์ด้วยชุดผ้าไหม ผ้าปายมีลวดลายดอกไม้ ประดับกายด้วยไข่มุกงาม ประทับอยู่บนบัลลังก์ทอง พระราชาบริพารทั้งปวง แต่งตัวสวยมีผ้ากันฝุ่น ที่พัดขนนกยูงงามสง่าแวดล้อมพระราชาองค์นั้น
เมื่อครั้งเสด็จออกจากวังทรงรถมาที่ลากด้วยช้างประดับด้วยขนนกและผ้าม่านกังวานเสียงของกลองหอยสังทุกแห่งในอาณาจักรนี้ชื่อเป็นภาษาสันสกฤตได้รับพุทธศาสนาผ่านจีนตอนใต้และอินเดีย
โปลีบรูนีหรือบรูไนเชิดชายคล้ายดังเมืองเทวัน บรรพชนท่านมีปัญญา รับพระพุทธศาสนา
มาให้ลูกหลานไว้ฝึกตนเพื่อให้พ้นอบายไปสวรรค์
เป็นประวัติศาสตร์อันแสนนานที่ลูกหลานไม่ได้สัง ษา
ณ บัดนี้ถึงกาลเวลาต้องมาศึกษาเรื่องราวดั้งเดิม
เราต้องเอาของเก่ามาเป่าฝุ่นใหม่กันแล้วแหละ เหมือนเราหยิบสมุดที่เก็บเอาไว้ตั้งนานเลยใช่ไหมจ๊ะ ฝุ่นมันเกาะ นี่นะแมงมุมแมงมุมอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเราก็หยิบสมุดมา พุ่ง มาเป่านี่นะเห็นว่า หนังสือ พุทธประวัติ นี่นะ อย่างนี้นะแต่เอามาอ่านใหม่แต่ตอนนี้เราหยิบเล่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง คือหยิบประเทศอดีตเมืองพุทธ เรายกขึ้นมาละ เอาเป่าอย่างนี้นะ <laughs> นี่นะ ว่านี่เคยเป็นอดีตเมืองพุทธนะ แทนที่จะเป็นสมุดเล่มเล็กก็เป็นเล่มใหญ่หน่อยที่โตเท่าประเทศอย่างนี้เนาะแล้วก็เปิดเลยว่าบรรพบุรุษได้ เคย เลือกเอาคำสอนที่ดีสุดมาหล่อหลอมจิตใจลูกหลาน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินแดนแห่งนี้จึงได้ชื่อเป็นเมืองพุทธ นี่นะจ๊ะแต่ต่อมาลูกหลานเนี่ยปล่อยปละละเลย นี่ดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนัน ไม่ทำนุบำรุงศาสนา นี่ ก็เลยทำให้ พระที่อยู่ในวัดนี่ก็ชัก นี่นะ บ่มีกำลังใจ นี่นะ ก็เลยไปกันใหญ่อย่างนี้นะ วัดร้างก็เกิดขึ้น เยอะแยะไปหมด แล้วก็เพราะการไม่ได้ศึกษา ของชาวพุทธ เกิดนักคิดขึ้นมาเยอะแยะ คิดกันไปคิดกันมาก็นักคิด แหมถ้าคิดแล้วได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรลุธรรมแล้วก็เก่งเดียวโอ้โห มันแต่เก่งเก่งเดียวนี่นะ จะแจกขนมให้เลยดิ <laughs> คิดไปคิดมาก็ทะเลาะกันขัดแย้งกันเลย ในที่สุดก็ เมื่อศึกภายใน ทำให้อ่อนแอแล้วนี่นะจ๊ะ ทำให้พลังชาวพุทธอ่อนแอศึกภายนอกเข้ามาอีกนิดเดียว ตูม สมุดเล่มนั้นก็ถูกเก็บเอาไว้ให้ฝุ่นเกาะ ฝุ่นจับหนาแน่นนี่นะจ๊ะ